วันนี้เราก็มารีวิวอุปกรณ์กัน
อืม
อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจสำหรับตัวเดียนอย่างมากนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็น Samsung Galaxy Tab S หก Lite
ทำไมผมถึงได้เอามารีวิววันนี้เพราะว่าเนื่องจากพี่ก้าวเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับ
อืม ดิฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์มานานแล้วนะคะ
เป็นแม่ค้าออนไลน์ฮะ
ตั้งแต่เปิด iLoveToGo มาก็เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับแล้วทีนี้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยมานั่งโพสต์นั่งทำอะไรในมือถือเนี่ยก็จะมีความแบบว่าอาจจะเล็กไปนิดนึง
คือทำตอนแรกเนี่ยมันก็ทำได้ก็มีไฟเต็มที่แล้วเราก็อายุน้อย <laughs> ก็ยังพอไหวอยู่ทีนี้พอเมื่อเราทำไปเยอะๆเข้าแล้วเราเริ่มทำตลอดเวลาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราปวดตามากเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราอยากได้อะไรที่มันใหญ่ๆเราก็เริ่มมองหาอุปกรณ์ที่จะ support ตรงนี้พอเป็นโน้ตบุ๊กก็รู้สึกหนักไปเป็นโทรศัพท์ก็เล็กไปมันก็เลยมีความสนใจไอ้ตัวแท็บตัวนี้ขึ้นมาซึ่งอยู่ๆฉิมก็ได้มันมารีวิวมันก็เลยทำให้เฮ้ยดีหรือเปล่าเราก็คว้ามันมาถือเลยแล้วก็มันมาพร้อมกับปากกาตัวนี้ด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันใช่ไหมมันคืออะไรแต่เป็นว่าเรียกว่ามันตอบโจทย์การเป็นแม่ค้าออนไลน์ระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงประสบการณ์เรามาดูเรื่องของสเปคกันก่อนโอเคไอตัว
ใช่ ครับ
Samsung Galaxy Tab S หก ตัวนี้มันมีสองรุ่นเขาเรียกว่ามันเป็นรุ่น Wi-Fi กับรุ่น แอล ที อี คือสองรุ่น
พูดง่ายๆเป็นรุ่น Wi-Fi กับรุ่นใส่ซิมได้อะ
รุ่น Wi-Fi เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะมีสีชมพู สีฟ้า สีดำนะคะ ส่วนรุ่น แอล ที อี ก็คือที่ใส่ซิมได้ก็คือตัวนี้ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีสีฟ้ากับดำ แต่ที่เราได้มาคือสีดำ
เป็นรุ่น แอล ที อี ที่ใส่ซิมได้
อ่า
นะครับซึ่งเราก็ไปซื้อซิมมา test ใส่
ก็ใส่จริงจัง เพราะว่าเราจะต้องลงอะไรต่างๆที่
จริงจัง
support กับการขายไง
เช่นไลน์ด้วย
ไลน์ อะไรต่างๆนานา ไลน์ Business เอาแล้วเราจะต้องเล่น ไลน์ Chef ด้วยเราก็ต้อง
ไลน์ไลน์เชฟคืออะไรฮะ
ใช่คือจริงๆไปซื้อซิมมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะลองเล่น ไลน์ Chef
ไลน์เชฟ
เกมมันเป็นเกม
เกมนะฮะผมตามไม่ทันแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ใช่ มันเป็นเกมเด็กน้อยจะไม่ได้แบบว่าจริงจังเหมือนพวกแบบ
เกมเด็กน้อย Call of Duty
เอออะไรเงี้ยไม่จริงจังขนาดนั้น
ครับผม
เราเล่นง่ายๆน่ารักน่ารักค่ะโอเคงั้นเรามาเข้าสู่สเปคของมันก็ขออ่านละกันสเปคข้อแรกเรามาพูดถึงตัว
ง่ายๆครับ
body กันก่อนละกันตัว
ครับ
body ของมันเนี่ย
เนี่ยนะครับผมก็ลองจับจับรูปๆดู
อืม
นะฮะด้านหลังเนี่ย
เนื้อวัสดุมีความ
มีความดูดีนะ
มันเรียกว่ามันเป็นเนื้อ matte ก้าวเคยใช้ตัวแท็บ เอส สาม ก้าวรู้สึกว่าตัวนี้หนักกว่าแต่ว่ารู้สึกว่ามีความเหมือนมัน
ใช่ไหม
firm อ่ะ
firm กว่า
เออมันมีความ firm อ่ะ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะถือแล้วเราก็จะแบบ อย่างนี้ได้อ่ะนึกออกไหมแบบไม่ต้องถนอมมากอ่ะรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าด้วยความที่เนื้อมันแน่นแล้วก็มันมีความหนักนิดนึง
นะ ไม่ไม่ถนอมมาก อืมผมไม่รู้ว่าทำจากอะไรน่าจะเป็นพลาสติกคุณภาพมั้ง
เออ ไม่รู้แต่เนื้อข้างหลังเนี่ยเป็นเนื้อ
อืม
matte แล้วก็ดูดีแล้วก็มีโลโก้ส่วนข้างหน้าก็
ก็เป็นกระจก
เป็นกระจก
ปกติอยู่ละอืม
อืมใช่ อันนี้คือตัว body ก็รู้สึกมันดูแน่นแล้วก็ดูดีแล้วก็ดูทนความรู้สึกของก้าวตัวขอบเขาบอกว่าเป็นขอบบางขนาด
ครับ
เจ็ดจุดสี่ มิล
ครับ
ก็ไม่บางนะ
ไม่ถือว่าบาง
ถ้าก้าวเทียบกับสิ่งที่ตัวเองเคยใช้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นเรียกว่ามันมีความจับถนัดมือ
แต่ถ้าใครชอบบางก็อาจจะ
ใครชอบบางอาจจะรู้สึกขัดใจนิดนึงแต่ก้าวรู้สึกว่าก้าวชอบความจับถนัดมือมากกว่าเต็มที่กับมันอะไรเงี้ยไม่ใช่คนมือเบาน้ำหนักอยู่ที่
นิดนึง อืม
สี่ร้ อยหกสิบ กรัมสำหรับก้าวรู้สึกว่ามีน้ำหนักพอสมควร
อืมถ้าเกิดหล่นใส่หน้า
โอ้โหมีเจ็บแน่นอน
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาถือแท็บเล็ตแล้วก็นอนลงไปอย่างนี้
มันไม่ควรเอาจริงๆโทรศัพท์เล็กกว่านี้ยังเจ็บเลยถ้าถ้ามันตกลงใส่หน้านะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าทำอย่างนั้นเออหน้ายุบนะคะ
ครับ ดังหายครับครับผมหน้ายุบ
ขนาดหน้าจอก็คือ สิบจุดสี่ นิ้ว
หน้าจอนี้นะ
หน้าจอนี้ สิบจุดสี่ นิ้ว
สิบจุดสี่ นิ้ว
ขนาด สองพันคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลแล้วก็ตัวนี้นะเป็น Android เวอร์ชันสิบ
แล้วก็ รอบๆมันมีพอร์ตอะไรบ้างนะฮะด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ต
อืม
ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จแล้วก็จะมี
ลำโพ
ลำโพงอยู่ตรงนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านบนจะมีแจ็ค
ง
สามจุดห้า เอาไว้เสียบหูฟังแล้วก็จะมีตัวไมค์ไมค์เล็กๆช่องนี้แล้วก็จะมีลำโพงอีกลำโพงเนี่ยมันจะมีบนกับล่าง
หูฟัง ลำโพง อืม
นะฮะแล้วด้านข้างนะฮะก็จะมีปุ่มเปิดหน้าจอนะครับแล้วก็
อืม
volume หนักเบาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดใส่ซิมนะครับคุณก็ต้องจิ้มแล้วก็ซิมมันก็จะโผล่ออกมานะครับซึ่งมันก็จะมีเป็นใส่
อ่า อ่า อ่าใช่
micro เอส ดี card ตรงนี้ด้วย
อืมฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย
นะครับส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย
ชอบชอบความไม่มีอะไรเลยเอาไว้จับ
นะครับ ครับไปอยู่ฝั่งเดียวเลยนะฮะ
เนี่ยจับอย่างเงี้ยจับท่าเนี้ยอะเราจับท่าเนี้ยถ้ามันมีอะไรมันจะต้องยุ่งกับฝั่งเนี้ยก็คงไม่ถนัดก็จับอย่างนี้เลยไงแล้วเราก็อ่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะก็อยู่ฝั่งนี้เออ
ครับ ครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีกล้องตัวนี้นะครับเป็นจุดเล็กๆอยู่กล้องหน้าส่วนกล้องหลังนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้กล้องหลัง
ไม่มีแฟลชนะ
อืมไม่มีแฟลชอืมประมาณนั้น
ก็จบไปสำหรับตัว body แล้วก็สเปคต่างๆทีนี้เรามาดูเรื่องถัดไปลอง
อืม
test เปิดแอปดูกันดีกว่า
คุณอยากเล่นแอปอะไร
เราอยากดู Netflix กันเลยทีเดียว
อยากดู Netflix
Netflix เลยไหมเอาไว้ดูนั่นดูนี่ซื้อมาจอใหญ่ขนาดนี้เราต้องดูอะไรสักอย่างอยู่แล้ว
อ่ะดู Netflix ผมต้องคลิกแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ test เปิด Netflix กันดูปึ๊บ ปึ๊บ
ตกลง
อืมดูอะไรดี
ไอ้ที่คุณดูอ่ะที่คุณ
อีเตวอนนะ
เออที่คุณบอกนั้นลองเปิดขึ้นมาสิหรือเปิดอะไรก็ได้สักเรื่องนึงอ่ะหนังการ์ตูนนี่ก็ได้
อีเตวอน อ่าอ่า Hotel Del Luna
อ่ะอะไรก็ได้
อ่า Hotel Del Luna นะฮะ อ่ะมา
하고 대가를 받아와.
อืม
위험하지 않다고 했지 않습니까?
델루나로 와. 내 옆에 있으면 안전해. 아무 말도 하지 말아요.
มานะครับ เสียงเป็นไงบ้าง
อ่ะประมาณนี้เสียงดีนะ
เสียงดีเนาะ
อืม
นี่ไง
น่าถูมาก
สนุก Hotel Del Luna
넌 내 가 널 포기해줄 마지막 기회를 놓쳤 어.
ไอยูด้วยไอยูเล่น
ใช่ครับ
이제 도망가면 널
พระเอกไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ <laughs> แต่นางเอกชอบ
당신 아까 그 노인을 죽인 겁니까?
แต่เดี๋ยวก่อน
ใช้ได้ใช้ได้แต่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนมันยังมีระบบ Dolby ด้วยผมอยากรู้ว่าคุณจะรู้สึกไหม
ไหนเปิดดิ
จากฟังเมื่อกี้นะผมจะเปิด Dolby Atmos
อ่า อืม
ปึ๊บ
แล้วเราก็รู้สึกอยู่นะ
저게 뭡 니까?
แตกต่างไหม
아 까 그 원귀가 타고 남 은 쓰레 기.
เฮ้ยเราว่ามันต่างนะ
เปิด Dolby Atmos แล้วรู้สึกแบบ
아까 그 노인 귀신이었습니 까?
อืม
มันมันกังวาน
얼 핏 보면 사람 같
เหมือนมัน
กว่า
은 놈들도 있
อืม
surround กว่าไหม
다고 했 잖아.
그 런 건 위 험하지 않 다고 했지 않 습니까?
อืม พูดถึงรู้สึกว่า กังวานกว่า
กังวานกว่านะ
ไม่ได้แบบบีบบีบนิดนิดเหมือนเมื่อกี้
원념이 강한 놈 들한테 당하 면 죽을 수도 있어.
อ่า
อืม
ไม่งั้นสาย entertain นี่เปิด Dolby Atmos ได้เลยนะ
잘 구 분하고 다녀.
คือไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใส่หู
구 분이 잘 안 된다면서 요.
그러 니까 얼핏 보지 말고 꼼 꼼히 봐.
ฟังก็ รับรู้ได้ ว่า
อืม
아, 꼼꼼히 보 면 무섭
มันมีความแตกต่าง
อืมนิดนิดนึงรู้สึกรู้สึก
ลองลองกลับไปฟังแบบเดิมไหม
อืม
อ่าแบบเดิมนะฮะอ่ะปิด Dolby Atmos
อืม
내가 옆에 있는데 뭐가 무서워?
เป็นไง มันจะทู่กว่าไหม
저기요!
그럼 호칭부터 똑바로 해봐,사 장님.
คือเราเราเรารู้สึกถึงเสียงนางเอกว่ามันมีความ
그쪽 은 제 사 장님이 아 닙니
มีความ
ทุ้มขึ้นนิดนึง
ทุ้มขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนมันบีบเหมือนเหมือนเป็นเสียงที่บีบนิดนิด
อ่าแต่ถ้า Dolby Atmos
มันจะมีความทุ้มขึ้นนิดนิด
까?저는 그쪽 호텔에서 일할 생각 없다고
อ่ะนี่ Dolby Atmos
เอาเสียงนางเอกฟังเสียง
했습니 다.
네 가 아직 겁을 덜
นางเอก
เป็นไง
먹 었지?
เนี่ยเห็นป่ะรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึก
เออฟังเสียงนางเอกจะรู้สึกเพราะว่าเสียงผู้ชายมันทุ้มอยู่แล้ว
เออแต่เสียงนางเอกมันจะแบบกังวานใสขึ้น
มันกังวานขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เออ
อืม
อันนี้คือ Dolby Atmos แล้วเสียงที่เราได้ยินกันเนี่ยแบบนั่งฟังเนี่ย
อืม
อันนี้ผมเปิดสุดเลยนะ
อืม
ฟังแบบรู้สึก surround มีความดังที่โอเคกำลังดีเลย
อืม ปะเราซื้อไอ้แท่นที่มันแบบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอาไว้ดูหนัง
ของ Move Move อะไรวะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารีวิวเพราะว่าเราเดี๋ยวไปทำงานไม่ใช่เหรอ
อ๋อเอาไว้อ๋อเออใช่ลืม
เดี๋ยวกูคุณคุณเกือบลืมไปแล้วโอเค
โอเคโอเคเราจะไว้ทำงานนะคะขายของออนไลน์ของเรา
ครับ ดูเหมือนจะมานั่งดูซีรีส์เกาหลีซะงั้น
เราเสร็จงานแล้วเราก็ไปดูซีรีส์
ครับโดยไอ้นี่อันเดียวกันนะฮะ
อืมด้วยอันนี้ใช่
อันนี้ test <laughs> Netflix นะครับ
test Netflix โอเค
test แอปก็เป็นเรื่องของความ contrast ของจอ แล้วก็เป็นเรื่องของเสียงนะครับ
อืม อ่า
ซึ่งบอกได้เลยว่าเสียงดีใช้เรื่อง
อ่า
entertainment เนี่ยได้สบายเลยอืม
ได้เลยอืมอันนี้ test กับ Netflix ก็ดีนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจน
อืมใช่
อืมแล้วก็ได้ใช้แน่นอน
ใครๆก็ดู Netflix นะฮะตอนนี้ฮะ
ใช่ใช่
ถัดไปเป็นเรื่องของปากกา
เรื่องของปากกาไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าก้าวมีความรู้สึกว่าก้าวเคยใช้รุ่นก่อนหน้านี้แล้วก้าวรู้สึกว่ามันแตกต่าง
อืม ก่อนที่จะเป็นเรื่องประสบการณ์การใช้งานมาดูรูปลักษณ์ภายนอกของมันก่อน
โอเคโอเคโอเครูปลักษณ์ของตัวปากกาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้แหละถ้าดูให้ดีมันจะมีความตรงเนี้ยจะกลมแล้วก็ตรงเนี้ยจะมีความเป็นเหลี่ยมเขามีเหตุผลของเขา
มันมีโค้ง อืม โค้งและเหลี่ยม มีแบนอยู่ฝั่งหนึ่ง
อ่าส่วนแบนใช่ใช่
อ่า ที่เหลือโค้งหมด
ใช่อันเนี้ยมันมีเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เพราะว่าเขาว่าต้องการให้ตัวปากกาเนี่ยหนีบข้างๆอย่างนี้อยู่และก้าวคิดว่ามันเป็นเหตุผลของการที่ตัวแท็บตัวนี้มันหนาขึ้นมาด้วย
ครับ อ๋อ เอาไว้หนีบปากกา
เพราะว่ารุ่นที่เคยใช้มันจะบางแล้วมันมีปากกามาแล้วตอนที่ได้ปากกามามันก็เหมือนก็ติดติดบ้างแต่ด้วยความที่ตัวแถบเก่าที่ก้าวใช้มันเล็กติดไม่ค่อยอยู่มันมันไม่ค่อยแนบกันนะมันชอบหลุดก็เลยจบไปไม่ได้ใช้ฟังก์ชันการดูดกันของปากกากับตัวเครื่องเลยเพราะว่ามันอาจจะด้วยความที่มันเล็กเขาทำให้มันเล็กไงมันแบน
ครับ อืม อืม อ๋อ ฮะ
อืมแต่รุ่นนี้มาเนี่ยก้าวว่ามันดีตรงที่อันเนี้ยมันเหนียวด้วยนะก้าวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเหนียวเนี่ย
ครับ
เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเขาทำตัวแท็บที่มันหนาขึ้นแล้วทรงปากกาแบบนี้มันฟังก์ชันอยู่พอสมควร อันนี้คือเรื่องของตัวปากกาแล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยมีความคล้ายกับด้านหลังของไอ้ตัวแท็บเนี่ยคล้ายกัน
เป็นวัสดุดี
เอออันเดียวกันเลยก้าวมันเกรดเดียวกันเลย
อืม
คือมันจะมีความเนื้อ matte รู้สึกว่าดูแน่นแล้วก็น้ำหนักเบา อันเนี้ยรู้สึกได้ถึงความน้ำหนักเบา น่าใช้แบบเอ้ยจับถนัดมือเหมือนปากกาทั่วไป
อืม
รู้สึกโอเคอ่ะ อันนี้เรื่องของปากกา แล้วก็ปากการุ่นเนี้ยมันไม่ต้องชาร์จแบต
อืม
ก็คือใช้ไปเรื่อยๆ ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าไอ้ตัวปากกาเนี้ยมันติดกับตัวเครื่องได้ใช่ป่ะไอ้ที่เราติดให้ดูอันนี้คือการติดที่ถูกต้องนะแต่ว่าตอนที่มันมาครั้งแรกอะก้าวอะไม่รู้ก้าวก็คิดว่ามันติดตรงไหนก็ได้
อืม อืม ติดตรงไหนก็ได้
ติดท่าไหนก็ได้ตอนแรกคิดอย่างนี้
ครับ
แล้วมันก็ก็ไม่เข้าล็อกอ่ะ คือติดอย่างเงี้ย
ติดอย่างนี้
สังเกตดูว่ามันจะไม่เข้าล็อก จะเห็นพื้นที่ตรงนี้เห็นป่ะว่ามันแบบมีการดึงๆ เห็นไหมว่ามันมันไม่ลงล็อกอ่ะคุณดู
ดูไม่ค่อยจะหนึบ เวลาดึงดึงออกง่ายมากซึ่งตรงข้ามกับแบบนี้
ใช่ แบบนี้เห็นไป
อันนี้ดึงดึงไปทั้งแถบเลยเห็นว่าเนี่ย
คือมันค่อนข้างแน่นนะ ถ้าเราติดให้มันถูกด้าน
ใช่ครับอันนี้
มันก็จะแน่นพอ
อันนี้คือสามารถจะลากมันไปได้เลย
สมควร
แต่ถ้าสมมติว่าคุณผิดด้านคุณเพียงแค่กลับหัวเอาหัวลง
ติดเออ ก็ดูหลวมๆละ
หลวมแล้ว ดึงไม่ไปแล้ว
เออเออ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อ่า ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะมาติดด้านนี้ด้วยนะ
ครับ ด้านนี้ก็ไม่ให้ติดนะฮะหลวมเหมือนกันนะฮะ
มันมันไม่ลงตัวกันอ่ะ เออ มันต้องมาฝั่งเนี้ย แล้วก็แหงนปลายปากกาขึ้นเท่านั้นนะ มันถึงจะเป็นล็อกของมันแล้วก็อยู่เลยอ่ะ
ใช่ เขาดีไซน์มาให้เป็นแบบนั้น
เขาดีไซน์มาแล้วเออ
อันเนี้ย อันเนี้ยแน่นเลยเนี่ย
เออ
ลากแล้วไป
อันนี้คือเรื่องของปากกา ถัดมาก็คือการใช้ตัวปากกากับแอป Samsung Note ดู
อ่า
ลองใช้ดู คือก้าวอะลองแล้ว ก้าวลองเขียนดูแล้ว
อ่ะ ลองใหม่
แต่ว่าคุณเห็ดอะเขาวาดรูปเลยนะ แต่ก้าวไม่ได้วาด วาดไม่เป็น
คุณใช้เป็นอะไร
เขียนเล่นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอะไรไปเรื่อยเปื่อย ก้าวก็จะทำอย่างนี้ ก็คือหยิบปากกาขึ้นมา แล้วก็จิ้มมาแถวนี้ มันจะเห็นรูปดินสอ
พอจิ้มมันตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็น
คำสั่งโดยไม่แตะ
เออ คำสั่งโดยไม่แตะ ใช่ใช่กดปั๊บ
คือก้าวอะกดที่ปากกา แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้เลยเยอะๆแล้วก้าวก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้
อ๋อ อ่า
มันก็ขึ้นมาละ
ขยาย
อ่า ขยาย แล้วเราก็เขียนเล่นที่เราอยากเขียน
อ๋อ
<laughs> ก้าวก็เขียนไปบันทึกนะคะ หรือบางทีเราอยากแบบวาดรูปให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เดินทางมาทางนี้นะคะ วาดแผนที่เนี่ย นี้
เอาไว้บอกแก๊ปอ่ะ
เอาไว้บอกแก๊ป <laughs> โห ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
คือเราก็วาดเล่นจริงๆ งานก้าวไม่ได้ต้องวาดหรอก แต่ก้าวชอบการเปิดขึ้นมาเลือกสีปากกาแล้วก็วาดนั่นวาดนี่เนี่ย แต่ว่าคุณเห็ดนะเขาวาดรูปจริงจัง แล้วเขาก็รู้สึกถึงความหน่วงนิดๆในฐานะของคนที่วาดรูปวาดรูปลงสีเลือกสีเยอะ
ฮะ อันนี้ในฐานะของคน วาดรูป เขาเขามีประสบการณ์ในการใช้พวกมาวากาเยอะนะไอ้พวกแบบอะไรนะวาคอมอะไรของเขาใช่ไหม
ใช่เขาก็จะ วาคอมแล้วก็เคยใช้ของ Apple น่ะ ก็มีความรู้สึกว่าของตัวนี้มีความหน่วงนิดนึง
อ่า อืม
พอมันเริ่มสีเยอะๆนิดนึง
หน่วงนิดนึง
หน่วงนิดนึงอืม
นิดนึงไม่ได้เยอะใช่ไหมอ่า
ซึ่งก้าวไม่ใช่สายวาดรูป ไม่ได้สายแบบใช้อะไรเยอะแยะ ก้าวก็จะไม่ได้ติดอะไร
อืม ความเจ๋งที่คุณเห็ดบอกนะก็คือวางมือลงไปแล้วเขียน
วางมือ
อันนี้มือมือโดนไหม
โดนดิ ก็วางมืออยู่เนี่ย
วางมือไป ก็ก็ไม่เป็นนะ เออเออเออก็สามารถวางมือบนหน้าจอได้นะ
ใช่ก็วางไว้ อันนี้พยายามเขียนให้เร็วนะ จะได้ดู speed มันว่ามัน sensitive แค่ไหน
มันหน่วงนิดหนึ่ง
อืมอืมอืมก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องปากกา
นิดหนึ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้รู้สึกเองนะ ประสบการณ์ใช้งาน มีความรู้สึกว่าความแบบพอเราจิ้มอย่างนี้แล้วมันตอบสนองอ่ะก้าวรู้สึกมันตอบสนองดีกว่าที่เคยใช้
ครับ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะใช้มันจิ้มทำอันนี้ทำอันนั้นทำเป็นแบบว่าจิ้มไปเปิดขึ้นมา
แม้แต่ใช้กับไลน์ก็ยังใช้ปากกาจิ้ม
ใช่ฉันใช้ทุกอย่างจิ้มฉันรู้สึกว่าบางทีนิ้วฉันใหญ่ไป เราก็จิ้มไปเราสนุกกับการใช้ปากกาอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยอ่ะเปิด
เข้าอินสตาแกรมก็ยัง
นะคะ เข้า ไอจี แล้วเราก็เลื่อนดูอืมใช่เอ๊ะมีคนกดไลค์นะคะ
ใช้ปากกาเล่น ไอจี
ดูเอ๊ะใครกดไลค์นะเลื่อนเลื่อนก้าวรู้สึกมันตอบสนองดีอ่ะ
เออเออดูดูความลื่นดูความลื่นนี่
เออเนี่ย ความลื่นของการเลื่อนขึ้นด้วยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ลื่นดีเนาะ
ลื่น
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดอ่ะ
ลื่นใช้ได้นะ
อืม
อืม
มีแต่เสื้อผ้าทั้งนั้น
มีของร้านตัวเองบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยของร้านตัวเองอันนี้เนี่ยเนี่ยของร้านตัวเองอย่างนี้
นะ ร้านชื่ออะไรฮะ
ร้านชื่อ วี วี ไนน์ Fashion นะคะ
ครับอันนี้มันเละป่ะครับ
นี่น้องเลน้องเลนี่
ครับ
โอ้ยเราว่าเซตนี้เลสวย นี่ เราชอบเราชอบ เราชอบเลเซตนี้มาก
ฮะ
อย่างเงี้ยเราก้าวก็ชอบแบบเออใช้มันไปเลยเอาไลค์รูปตัวเองแปลกมาก
ได้รูปตัวเองด้วย
<laughs> คือก้าวรู้สึกว่าก้าวชอบปากกาที่มันดูเร็วดีอะเนี่ยจิ้มไป
ครับ อืม
จริงๆปากการุ่นที่ก้าวใช้มันก็ไม่ได้สามารถใช้ได้กับทุกอย่างแบบนี้ไง มันจะใช้ได้กับเฉพาะในโน้ต แต่ว่าก็
อันนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลย
อันนี้ดูใช้ได้ทุกอย่างอะแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าอันนี้ อันนี้มันดูไวดีอะมันทันใจ
เออเออดีนะ
อืม ชอบชอบอันเนี้ย อืม เนี่ยนี่ก็คือเรื่องของปากกาที่ก้าวรู้สึกเออมันน่าใช้สมมติว่าเราเราเปิดบันทึกที่เราบันทึกไว้ อันนี้นี่ไงที่คุณเห็นวาดรูป
อ่าวาดจริงจังหน่อยนะฮะ
นี่ นางวาดจริงจังหน้าเหลี่ยมมากคุณเห็น
ครับวาดจากหน้าตัวเองนะฮะ
วาดจากหน้าตัวเอง นั่นแหละประมาณนี้ก็รู้สึกชอบใจนะ แล้วจริงๆแล้วก็คือชอบใจตรงที่มันใหญ่ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานมันตอบสนองดีอืมมันไม่ช้า แต่มีติดนิดเดียวนิดเดียว ตอนใช้ปากกาในไลน์สมมติว่าเราจะส่งภาพเงี้ย
อืม
เรามีรูปแล้วเราอยากใช้ปากกาเขียนในภาพเราค่อยส่งไลน์มันช้าเกินไปอะรู้สึกติดขัด
อ่าโอเค
อ่าอันนี้เรื่องเดียว
หมายถึงว่ามันหนืดมันหนืด
มากอะ
โอเค
ประมาณนั้นอะที่เหลือโอเลยที่เหลือได้อยู่ ก็มีเท่านี้สำหรับเรื่องปากกา
ต่อมาเป็นเรื่องของสเปคนิดๆหน่อยๆกันนะครับเรื่องของ
อืม
ซี พี ยู ซี พี ยู ของตัวแท็บเล็ต S หก Lite ตัวนี้นะฮะเป็นซี
อืม
พี ยู Exynos เวอร์ชันเก้าหกหนึ่งหนึ่ง แรม สี่ กิก แล้วก็ตัว Storage หกสิบสี่ กิก คุณสามารถจะใส่ Micro เอส ดี เพิ่มได้ ซึ่งมันรองรับ Micro เอส ดี อยู่ที่หนึ่ง เทรา
เยอะมากเยอะมาก
นะเผื่อใครที่แบบว่าต้องใช้ทำงานแบบหนักๆจริงๆนะฮะต้องการพื้นที่เก็บก็ใส่
อืม
Micro เอส ดี เพิ่มเข้าไปก็ได้หนึ่ง เทราก็เยอะอ่ะเรื่องกล้องกล้องหลังความละเอียด
อืม อืม
แปด ล้านพิกเซล เป็นแท็บเล็ตที่มีเลนส์เดียว แล้วก็ กล้องหน้ามีความละเอียด
กล้องหน้า
ห้า ล้านพิกเซล
อ่า
นะครับ
จริงตัวแท็บตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของกล้องสักเท่าไหร่
ใช่คือมีกล้องเอาไว้เพื่อใช้ในการให้มันมีกล้องเพื่อบันทึกอะไรบางอย่างไม่ใช่มีเอาไว้เพื่อถ่ายแบบสวยๆอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแต่ถ้าอยากเห็นภาพอ่ะผมจะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังให้ดู
ให้ครบ ใช่ใช่ สวยๆเออ เออ
ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะอยู่ในสตูแสงมันน้อย แสงมันค่อนข้างจะน้อย
เนี่ยมาหันมาถ่ายกันเองดีไหมล่ะ
ใช่ใช่แสงมันค่อนข้างจะน้อยนะฮะ
สภาพ
เอออย่างงี้ ใช้เลขห้าได้ได้ เออ ใช้เลขห้าได้นะฮะกลางมือห้าอย่างนี้
สัน
แล้วมันจะเคาน์ดาวน์อ่าใช่ เอาอีก
เห็นไหมถ้าเหตุไม่อยู่เราไม่ได้
อืม เลขห้าเลขห้า อืม นะฮะ กลางมือห้าอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งอ่ะ แค่นี้ ถ่าย
คือถ้ามือไม่ใหญ่อย่างเงี้ยทำไง
โอ้โห คุณ
อ่ะไหนขอมือก้าวด้วยมืออ่ะ
คุณ มือมือผม
มือก้าวอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะคุณกดชัตเตอร์
ไม่ทำมือห้า
อ๋อ
เอามือนายมันเลขห้าเลยสมมติอยู่คนเดียวไม่มีใครทำ
อยู่คนเดียว
อ่าสมมติว่าเซลฟี่คนเดียวนะครับ
ห้าให้ อ่าเลขห้า
เลขห้าไป อันนี้ก็เป็น
มันถือยากเหมือนกันนะ
ฟีเจอร์ของ Samsung อยู่แล้วที่ทำมือเลขห้าแต่คุณก็ยังถือไหวอยู่
แบบอย่างเงี้ย ใช่ใช่
อ่า ต่อมา อันนี้กล้องหลังอันนี้กล้องหน้าแล้วนะฮะ
กล้องกล้องเมื่อกี้กล้องหน้านี้กล้องหลังเด้
กล้องหลังมั่งอ่ะ โอเค เอางี้แล้วกัน โอเค ตามมีตามเกิดนะ <laughs> ถ่ายกันแบบตามบุญตามกรรมนะฮะ
เออ test test ให้ดู test ให้ ดู
test test ครับ คุณภาพกล้องหน้ากล้องหลังอะไรก็หน้าก็ beauty กันไปนะฮะ
beauty มากอ่ะจะปรับได้
วุ้นกันเลยทีเดียวครับ
ปรับได้เมื่อกี้เห็น
ขออนุญาตนะครับ รับไม่ได้กับความ beauty
เอา beauty ออกก็ได้
beauty เปิดระดับสองนะฮะ เหลือระดับหนึ่งพอนะครับ
อืม
ขออีกทีฮะ
โหฉิมถึงก็ต้องถ่ายใหม่มือสั่นมากอ่ะ
เอานะผมเอา beauty ออกนะ พอดีว่ายอมรับกับความ beauty นี้ไม่ได้นะฮะ ก็ประมาณหนึ่งนะ
สั่น
คุณภาพก็ประมาณหนึ่ง
นั่งทำงานอยู่เจอเพื่อนอย่างน้อยเซลฟี่กันบ้าง
ใช่ครับ
ไม่ใช้โทรศัพท์เพื่อนด้วยใช้อันนี้อยู่ยกขึ้นถ่ายเลยอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แหละกล้องไม่ได้เป็นจุดเด่น
บันทึกได้
บันทึกได้
อืม
โอเคสำหรับเรื่องกล้อง
ส่วนเรื่องการชาร์จอันนี้ใช้หัวชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็รองรับ fast charge ที่ สิบห้า วัตต์ แบตเตอรี่มีความอึดอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์อาว
ฮะ
นะครับ แล้วก็ของแถมก็ตามสไตล์ Samsung ก็จะมี Galaxy Gift นะครับอ่า
อ่า
อันนี้ก็คือซื้อได้แล้วเผื่อใครชอบเอาไปลดค่าอาหงอาหารขนมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ตามไลฟ์สไตล์
อ่าแล้วก็จะมีตัว YouTube Premium ฟรี สี่ เดือน มันก็ตกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สี่ เดือนก็ได้เท่ากับ หกร้อยสามสิบหก บาท
อันนี้ก็เป็นของแถม
เอามูลค่ามาให้ฟังกันดูนะครับ
อืม
มันก็มีมูลค่าประมาณนี้
แต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงทีหลังหรือเปล่านี่เราไม่รู้แต่ณวันนี้ที่เราถ่ายอยู่เป็น
อันนี้ไม่ทราบฮะ อ่าที่ที่ซื้อมาเนี่ย เอาที่ซื้อมาเลยเนี่ยได้มาปั๊บมันขึ้นเลยว่าใช้
อ่า
YouTube Premium ได้สี่เดือนฟรีนะครับ
อืม
มันขึ้นมาให้เลย
อืมโอเคหมด
หมดเรียบร้อย
หมดแล้วอยากเล่าประสบการณ์นิดนึงก่อนตั้งแต่เริ่มการใช้ทำงานถามว่ามันตอบโจทย์กว่ามือถือในแง่มุมไหนบ้างแล้วก็เรื่องไหนบ้างที่รู้สึกว่ายังติดติด
อืม
ในแง่มุมของความใหญ่ความสะดวกก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้เลยแหละเอามาใช้ทำงานคือก้าวอ่ะจะเป็นลักษณะว่าเปิดแอปนี้เปิดนี้เปิดนี้แล้วก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ มันจะมีแค่บางแอปเท่านั้นที่เรารู้สึกว่ามันหน่วง คือ ไลน์ Business เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีความหน่วงกว่ามือถือนิดนึงที่เรารู้สึกได้ เพราะเราใช้เป็นประจำทุกวัน มันก็จะมีจุดแค่นี้ ถามว่ามันติดขัดไหมก็นิดหน่อย
อืม
แต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดเป็นประเด็นว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งสำหรับเรื่องของการเล่นเกม เล่น ไลน์ Chef เล่นอยู่เกมเดียว
ครับ
รู้สึกว่าสนุกมากเลย
มันมันเป็นเกมมันยังไงนะ
จอใหญ่
LINE Chef
มันเป็นเกมที่นะคะน้องหมีของเราเปิดร้านอาหาร เริ่มจากการทำแพนเค้กแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆหลายๆอัน
คือมันต้องการพื้นที่ใหญ่ๆในการทำแพนเค้กเนี่ยในการเล่นเนี่ย
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าการที่มีหน้าจอใหญ่ๆเล่นแล้วมันสนุกขึ้นเยอะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็นึกว่าธรรมดา เออแต่พอเราได้เล่นเฮ้ยมันสนุกกว่าจริงๆ
อืม
คือถ้าเราไปหาอะไรมาลองให้มันดีๆเนี่ยนะสนุกมากอะเสียงมันดีอะ
อืม surround ซ้ายขวา
ใช่เสียงมันน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งกริ้ง
เพราะอย่าลืมว่าลำโพงเนี่ยที่มันอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยพอมาตั้งแบบแนวนอนเนี่ยมันออกซ้ายขวานะฮะ
อืม อืม ใช่
มันก็จะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวากันเลยทีเดียวนะฮะ
ทะลุหูขวาไป สนุกการรู้สึกว่ามันเล่นเกมแล้วสนุก
ครับ
จริงตอบโจทย์ entertain เนอะ
ตอบโจทย์ฮะ entertain
โจทย์ entertain อ่ะ
คือทำงานและ entertain ในเครื่องเดียว
เออใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้ entertain แบบเป็นสายเกมจ๋าอะไรขนาดนั้น
คือก้าวไม่เออก้าวไม่ใช่สายเกมมือถือขนาดนั้นอยู่แล้ว ก็เลยเอาเออลองมาเล่นดูอะไรที่เราใช้อยู่แล้วถามว่ามันมันดีมันน่าซื้อไหมก็อยากได้อยู่
อืม อืม ครับ
ถ้าเขาไม่เอาคืนก็ดี
อันนี้พอดีผมไปยืมเข้ามา
สรุปว่าจากประสบการณ์ใช้งานแล้วเนี่ยข้อสรุปเลยเนี่ยถามว่าอยากจะมาได้ทำงานไหมก็อยากได้ ตอบโจทย์การทำงานการเป็นแม่ค้าออนไลน์ของดิฉันมากค่ะ
ก็ถือว่าดีตอบโจทย์การทำงาน โอเค อันนี้ก็คือรีวิวในมุมมองของแม่ค้าออนไลน์ แล้วเวลาโพสต์
ใช่
ไอ จี อ่ะที่คุณชอบบ่นว่าเวลาโพสต์เสื้อผ้าใน ไอ จี อ่ะมัน
คือเวลาคือ
ปวดตาอะไรเงี้ย
ไอ จีเนี่ยมันบังคับเราทำเฉพาะในมือถือเท่านั้นใช่ทำในคอมไม่ได้ในคอมทำได้โพสได้รูปเดียวแต่เก้าโพสหลายๆรูปได้หนึ่งโพสเนี่ยได้สิบรูป
อุปกรณ์โมบาย อืม อืม
ซึ่งทำได้
อันนี้คือในมือถือ
ใช่ทำได้เฉพาะใน mobile แท็บเล็ตมือถือเท่านั้นก็เลยจะต้องใช้มือถือทำงานบ่อยๆแบบอัพรูปแล้วก็ปวดตาทำให้รู้สึกไม่อยากทำอ่ะแต่ทีนี้พออันนี้มันใหญ่ดีไง
ฮะ อืม
เราก็ไม่ต้องมานั่งเพ่งอย่างเงี้ยมันสะดวก
เพราะงั้นแม่ค้า ไอ จี ถือว่าทำงานได้สะดวกขึ้นนะ
ถ้าในมุมมองที่ว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้มือถือถ่ายรูปก้าวรู้สึกสะดวก
อืม โอเค
อืมแต่ทีนี้แม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้าหลายๆคนเขาใช้มือถือถ่ายรูปด้วยถ้าสมมติตัวนี้นะพัฒนากล้องเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่แน่นะ
อ๋อ ครับ แล้วก็ขายสักสี่หมื่นใช่ไหม
เอาแต่ถ้ามันสามารถทำงานได้มันไม่ได้แบบจะต้องตั้งโต๊ะเหมือนเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะมันก็แบบถือไปถือมาถ้าเขาพัฒนาเรื่องกล้องนะก้าวแม่ค้าน่าจะชอบเลยอ่ะเพราะเขาถ่ายรูปเลยแล้วก็อัพเลยไงอืม
<laughs> ก็คือทำงานเสร็จจบในตัวเดียว
ใช่ใช่ใช่อืม
อืมโอเคแต่ว่าประสบการณ์ในการที่ใช้ ไอ จี ด้วยแท็บเล็ตใหญ่ๆแบบนี้
ชอบมาก
happy
ก้าวชอบอืม
อ่ะ โอเค ได้ตามนั้น อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์การเป็นแม่ค้านะครับ
ด้วยแท็บ เอส หก Lite ก็ถือว่าประทับใจสำหรับคนทำงานขายของออนไลน์แล้วก็ entertain ด้วย
โอเค งั้นก็จบแล้วรีวิวนะครับ
จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิว Samsung Galaxy Tab S หก Lite ถ้าใครชอบก็ไปลอง test เล่นที่ร้านดู ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเรา
อืม
ด้วยการเข้ามาช้อปปิ้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป นะคะ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าที่อุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย